สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแสงนะคะในเกม Case Hunter อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยจะมา อันนี้นะคะประวัติอาชญากรรมนะคะเพราะ แสงได้ทำการอัดไปหมดแล้วนะคะ ก็คือเล่นไปหมดแล้ว แต่ว่าแสงจะมาทำการเล่นคดีฆาตกรรมบนรถไฟใหม่นะคะเพราะว่า แสงรู้สึกว่าตอนที่อัดไปเนี่ย มันจะมีเขาเรียกอะไร มันจะมีหน้าแบบว่า แนะนำอะเยอะเกินไปนะคะ แสงรู้สึกว่ามันขวางหูขวางตานะ ครั้งที่แล้วเนี่ยแสงเล่นไปคือ 7 นาทีนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยอาจจะเร็วกว่าเนาะ ก็จะมีแค่คลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะคะที่แสงมาอัดแก้เนาะ เพราะที่เหลือแสงดองไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ยังไม่ได้ลง <laughs> เอาล่ะ ขอ อันนี้ก่อนนะ อุปกรณ์กล้องถ่ายรูป โอเค ของโจเซฟนะ โจเซฟคือคนนี้เนาะ โอเค มาคุยกับเขาก่อน โจเซฟความสัมพันธ์นะคะ ก็คือผู้โดยสาร บนขบวนรถนะคะ ข้อมูลคือไปเที่ยวกับภรรยาพกกล้องที่มีความ สูงเท่ากับคนนะ โอเค คนนี้น่าจะเป็นภรรยาของโจเซฟนะคะ ดูเหมือนว่าเธอจะเสียใจมาก โอเค ตั๋วรถไฟ3ใบนะ มีตั๋วรถไฟ ไปกลับของจอร์จ แต่จอร์จให้การว่าลืม ซื้อตั๋วให้กับภรรยานะคะ นี่ภรรยาคือคนที่สีแงแกะอยู่ตรงนี้นะคะ ไหนมาคุยกับภรรยาดูซิ โอเค เชอรี่ไม่มีบาดแผลภายนอกนะคะ สีผิวมีสีม่วงช้ำ โอเค เสียชีวิตจากการวางยาพิษนะ ข้อสันนิษฐานนะคะ นี่ อันนี้เนี่ยจะเหมือนตอนที่แสงเคยไปดูตามโฆษณาต่างๆจะมีขึ้นมานะคะ คือ quest อันนี้นี่แหละ กาแฟที่เคยดื่มแล้ว2แก้วนะคะ กาแฟทั้ง2แก้วถูกดื่มนั้น ยาพิษไม่ได้ใส่ไว้ในกาแฟเนาะ นี่ แต่ยาพิษอยู่ที่ลิปสติกนะ ลิปสติก1แท่งนะคะ ลิปสติกของผู้ตายบนนั้นมีคราบที่น่าสงสัยอยู่จากการตรวจสอบเพราะว่าเป็นยาพิษ นะ โอเค มานี่ ยาพิษ1ขวดนะ ยาพิษสีเขียวขวด เคยถูกใช้แล้วนะคะ นี่มาตรงนี้ก็จะเป็น หลักฐานนะว่ามีอะไรบ้างตอนนี้แสงรวบรวมหลักฐานครบแล้วเนาะคลิปนี้น่าจะไวนะคะ โอเค แล้วอีกคนนึงก็คือคนนี้ พูดกับเขาเนาะ จอร์จมีความสัมพันธ์คือสามีของผู้ตายนะ ข้อมูลสีหน้าที่ประหม่าพบว่าเดินไปเดินมา ตรงสถานที่เกิดเหตุ โอเค เราได้ข้อมูลครบแล้วเนาะ เราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลคดี โอเค ผู้ตายนั้น ยาพิษไปซ่อนไว้ตรงไหน ลิปสติกปะแสงจำไม่ได้อะ โอเคการคาดเดาถูกต้องนะ เบาะแสสำคัญนะ นักสืบคิดว่าสามีของผู้ตายดูน่าสงสัยมากคุณสามารถหาจุดที่น่าสงสัยได้หรือไม่ นี่ไงตั๋วรถไฟ3ใบ โอเคชี้ตัวนะก็คือจอร์จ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 ขึ้นมาจอร์จ จอร์จไม่ได้ซื้อตั๋ว กลับให้ภรรยาก่อนออกเดินทางนะเขาวางแผนไว้อย่างดีแล้ววางยาพิษเพื่อสังหารภรรยา นะคะวันนี้เนี่ยคลิปแสงอาจจะสั้นหน่อยนะคะแต่ว่ายังไงเนี่ยแสงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปแสงจนจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แสงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ